สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเสี่ยท็อปไม่หวั่นดราม่าพิมรี่พายเผยน้ำมีคุณภาพต่างกันวันที่ 5 เมษายนที่ทำเนียบรัฐบาลนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังเน็ตไอดอลชื่อดังพิมรี่พายขุดบ่อน้ำบาดาลซึ่งมีการเปรียบเทียบราคากับหน่วยงานรัฐว่าการขุดบางพื้นที่ต้องขุดไม่ต่ำกว่า100 เมตรซึ่งน้อยจังหวัดที่จะขุดเพียง40 เมตรและเจอน้ำบาดาลเหมือนที่พิมรี่พายขุดซึ่งหากพื้นที่ไหนขุดและเจอเร็วก็ถือว่าพื้นที่ดังกล่าวโชคดีซึ่งราคาการขุดจะแตกต่างกันหากขุดลึกลงไปราคาจะอยู่ที่หลักแสนแต่หาก400 เมตรราคาสูงกว่านั้นแน่นอนเพราะต้องคำนึงถึงคุณภาพอุปกรณ์และน้ำจะมีคุณภาพที่แตกต่างกันหากต้องมีการกรองน้ำก็จะมีต้นทุนตามมาอีกนายวราวุฒิกล่าวยืนยันว่ารัฐบาลมีราคากลางที่โปร่งใสและตรวจสอบได้หากพื้นที่ไหนมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาก็ยื่นเรื่องเข้ามาเพื่อดำเนินการทั้งนี้ไม่กังวลที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบราคาเพราะสิ่งที่รัฐบาลดูแลประชาชนวางแผนทำงานอย่างครอบคลุมประชาชนและมองว่าการที่ภาคประชาชนหลายฝ่ายให้ความสนใจเป็นสิ่งที่ดีที่จะเข้ามาช่วยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ต้องเข้าใจในระบบราชการกับเอกชนที่มีความแตกต่างกันในเรื่องขั้นตอนด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ